ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Palm Bicycle Channel ครับ วันนี้ก็ตื่นเต้นมาก ๆ เลย เพราะว่ารอคอยรุ่นนี้มากว่า 2 ปีนะครับผมสำหรับตัวเสือภูเขา Cross Country Twitter Overlord ตัวนี้จะเป็น Full Suspension นะครับผมเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ในราคาประหยัด แล้วก็มาพร้อมกับเกียร์ญี่ปุ่นแบบนี้นะครับผมรีบจับจำกัน เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับผมว่าคันนี้มีไว้ทำอะไรปั่นยังไงน้ำหนักเท่าไหร่ได้อะไรไปบ้าง component เป็นยังไง เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับ โอเค มาพูดกันต่อนะครับผมเดี๋ยวว่าผมจะอธิบายให้ฟังว่ามันคืออะไรนะครับผมโดยปกติทั่วไปเสือภูเขาที่ผมรีวิวต่างๆ ที่เราปั่นกันทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่า hardtail นะครับผม hardtail ก็มีโช้คแค่อันเดียวอยู่ด้านหน้าแบบนี้ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นเฟรมที่ไม่สามารถยุบได้นะครับผมก็จะเป็นเฟรมแข็งๆไปเขาถึงเรียกว่า hardtail นะครับผมซึ่งการปั่นออกกำลังกายปั่นทางเรียบปั่นลุยอะไรต่างๆเนี่ยมันถือว่าสนุกและก็เหมาะสม และหลังจากนั้นมามันก็จะกลายเป็น full suspension bike นะครับผมอย่างพวกนี้เขาเรียก full suspension เพราะว่ามันมีโช้คตรงกลางมาเสริมแบบนี้ แต่ว่า full suspension bike เนี่ยแบ่งเป็นอีกหลายประเภทนะครับผมวันนี้ผมขอหยิบมา 3 อย่างเน้นๆ มาให้คุณฟังกันดีกว่า ก็คือ อย่างที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับผมตัว Overlord ตัวเนี้ยจะเป็น XC นะครับผมหรือว่า Cross Country Bike Cross Country Bike ก็จะดีกว่า Hardtail อีกนิดนึง เพราะว่าการลุยที่ได้เยอะกว่านะครับผมการนิ่มนวลในการปั่นทั้งลูกรังต่างๆ การโดดแก๊ปอะไรต่างๆนะครับตัว XC จะไปได้ไกลกว่าจะลุยได้มากกว่า ถ้าเทียบกับตัว Hardtail ส่วนตัว Hardtail ก็จะมีความ มี advantage นะครับผมมีข้อดีก็คือมันสามารถทำได้เบากว่านะครับโดยปกติทั่วไปเนี่ยตัว Full Sus เนี่ยอย่างน้อยน้ำหนักของคุณต้องเกิน 12 13 มาอยู่แล้วครับผมประมาณ 14-15 กิโลเนี่ยเป็นเรื่องปกติของรถ cross country full suspension แบบนี้นะครับผมก็มันจะหนักกว่า อันนี้คือข้อเสียของมัน แต่ว่าการปั่นของมันมันกว่าลุยได้มากกว่านะครับผมโดด สูงได้มากกว่า แต่หลังจากว่า XC ไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีอีกประเภทก็คือเรียกว่า Enduro นะครับผมแตกต่างกันยังไง Enduro สามารถโดดได้สูงกว่า เนื่องจาก เขาเรียกว่า traveling นะครับผมหรือว่าช่วงยุบใช่เขาเรียกว่าช่วงยุบของตัว Enduro จะอยู่ที่ประมาณ 140ถึง160 เป็นต้นไปนะครับผมช่วงยุบของมันจะเยอะกว่า โช้คกลางก็เหมือนกัน มันก็จะมีช่วงยุบที่เยอะกว่า แต่ช่วงยุบที่เยอะกว่าก็จะทำให้การปั่นนะครับผมบนทางเรียบต่างๆ หรือว่าการออกตัวอะไรต่างๆเนี่ยมันจะยวบกว่านะครับผมอันนั้นคือ Enduro แล้วก็ Enduro ก็จะมีราคาที่แพงแพงมากๆนะครับผมเขาเล่นกันอย่างน้อยเริ่มต้นแต่ละแบรนด์ก็เป็นแสนเป็นแสนกันนะครับผมสำหรับตัว Enduro แล้วก็ที่สุดของตัว Full Suspension ก็คือตัว Downhill สังเกตง่ายๆนะครับผมตัว Downhill เนี่ยการปั่นของมันเนี่ยตัวคลัสเซ็ตด้านหลังจะน้อยกว่าของตัว Enduro ตัว Enduro สามารถปั่นขึ้นได้ด้วยนะครับผมคล้ายๆของตัว XC ก็คือมันสามารถปั่นด้วย แต่สำหรับตัว Downhill นะครับผมคลัสเซ็ตจะเล็กๆ แล้วก็จะมีตัว chain guide อยู่ข้างหน้านะครับผมเพราะว่าเขาโดดกันโหดมาก โดดกันสูงมาก แล้วก็ที่สำคัญนะครับผมด้านโช้คของเขาเนี่ยจะมีการ travel นะครับผมจะมีช่วงยุบของมันเนี่ยเกิน 200 มิลนะครับผมสังเกตได้ง่ายก็คือด้านเฟรมและจะมีตัว triple clamp อยู่ตรงนี้นะครับตัวล็อกโช้คจะอยู่อย่างนี้แล้วจะเป็นโช้คใหญ่ๆลงไปอย่างนี้นะครับผมสามารถก็จะเป็นตัว Fox 40 อะไรต่างๆเนี่ย ก็จะกลายเป็นตัว downhill นะครับผมด้านยุบด้านกลางตรงนี้ก็มีเยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ตัวนี้นะครับผมจากการวิจัยมาแล้วยังไม่มีใครพูดนะ ผมขอฟันธงนะครับผมว่าตัวนี้คือ XC หรือ Cross Country Riding นะครับผมสนุกกว่า Hardtail นะครับผมลุยได้มากกว่าสนุกได้มากกว่า ซุกซนได้มากกว่า ขอว่างั้นดีกว่านะครับผมมันเป็นรถที่สนุกมากๆเลย แล้วก็ไม่ต้องไปห่วงกันมานะครับผมด้านการคงทนทนทานนะครับผมด้านการลุยไม่ต้องไปห่วงไม่ต้องแบบถนอมสีถนอมอะไรนะครับผมไปลุยให้เต็มที่เพราะรถคันนี้มันมีเกิดเพื่อมาลุย โอเคครับผมก็สรุปกันสั้นๆ ง่ายๆนะครับผม 3 ประเภทของ Full Suspension ที่ผมไป search มานะว่ามันต่างกันยังไงนะครับผมเดี๋ยวมาเข้า topic เลยดีกว่าว่าตัว Twitter Overlord ตัวเนี้ยมันได้อะไรไปบ้าง เริ่มต้นกันที่ยางครับ ยางตัวนี้ก็ถือว่าได้ของดีมาเลยนะ ได้จาก Maxxis นะครับผมชื่อว่ารุ่น Cross Mark 2 ตัวเนี้ยก็จะเป็นตัว XC ที่แท้จริงนะครับผมหน้าตาของมันเหมือน All Terrain ก็จริง แต่ว่ามันจะมีความลึกกว่าแล้วก็ความกว้างกว่านะครับผมเหมาะสำหรับ Cross Country พูดง่ายๆคือไปได้ทุกที่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางเรียบ แล้วก็ขึ้นเขาลุย track อะไรต่างๆนะครับผมยางตัวนี้จบจะมีขนาดอยู่ที่ 29 นิ้วคูณ 2.25 นะครับผมถือว่าใหญ่กว่าปกตินะเหมาะสำหรับตัว XC ครับ ต่อมาคือด้านชุดล้อครับ ด้านชุดล้อตัวนี้ก็ถือว่าได้ของดีนะครับผมผมไม่เคยเห็น Retrospec ทำตัวท็อปขนาดนี้มาเลย เพราะว่าตรงแกนของตัวดุมนะครับผมเป็นคาร์บอนไฟเบอร์จาก Retrospec นะครับผมแล้วก็เสียงก็เพราะสะใจดีที่สำคัญนะ ตัวนี้คือรุ่นใหม่นะครับผมตัวสเปคของเฟรมจะเป็น Boost ด้านหลังจะใช้แกน 12 มิลมีความกว้างอยู่ที่ 148 ส่วนด้านหน้าก็จะมีความกว้างอยู่ที่ 110 ใช้แกน 15 มิลนะครับผมอ่ะลองมาฟังเสียงกันดูนะ เสียงก็ละเอียดแล้วก็ไพเราะมากเลยนะครับผมสำหรับตัว Retrospec ตัวนี้และที่สำคัญคือมันสวยแล้วก็ดูพรีเมียมมากๆเลย ต่อมาคือด้านชุดขับเคลื่อนครับ ด้านชุดขับเคลื่อนตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยสำหรับ XC Riding หรือว่าตัว Hardtail เสือภูเขาตอนนี้นะครับผมเพราะว่าได้1คูณ12 speed จาก Shimano Deore ไป จะมีรหัสชื่อว่า M6100 นะครับผมก็คือตัว shifter ตัวนี้ก็เป็น M6100 จาก Deore นะ แล้วก็ตัวตีนผีนะครับผมก็จะเป็น M6100 ขายาวของ Deore เหมือนกันของ Sunshine จะมีขนาดอยู่ที่ 1150 นะครับผมมาพร้อมกับจาน Prowheel ใบเดียวแบบนี้นะครับผมมีขนาดอยู่ที่ 34 ฟัน ขาจานยาว 170 แน่นอนครับเป็นกระโหลกกลวงนะครับผมถ้าอยากจะใช้สำหรับ XC ต่างๆนะครับผมท่องเที่ยวขึ้นเขา 34 ฟันนี้ก็ถือว่าสนุกมากๆเลย แต่เท่าที่ผมเห็นนะครับผมยังมี gap อีกมากมายให้คุณใส่ 36 ใส่ 38 ได้ด้วยนะครับผมในอนาคตก็สามารถแต่งได้นะสำหรับจานนะครับผมไม่ซีเรียสไปหาตัวตนให้เจอก่อนว่าคุณปั่นจานขนาดเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ค่อยซื้อของแบรนด์ของค่ายเข้ามาก็ได้นะครับผมเพราะว่าเริ่มต้นมันราคาถือว่าประหยัดมากเลยตรงนี้ ต่อมาอีกเล็กๆน้อยๆนะครับผมตัวนี้แถมมาให้เลยบันไดนะบันไดส่วนมากเขาจะแถมแบบว่าเป็นพลาสติกก้องก้องแกงแกงให้ใช่ไหมครับผมตัวนี้ให้บันไดอลูมิเนียม CNC มาเลยนะครับผมจาก Retrospec ถือว่า ได้ของดีไปนะผมขายแยกอยู่ในราคา 850 บาทครับตัวนี้ได้บันไดสำหรับ XC แบบนี้ไปด้วย ต่อมาคือด้านเบรกครับ เบรกตัวนี้ก็จัดให้มาเป็นแบรนด์ค่ายเหมือนกันก็คือของ Shimano นะครับผมจะมีรหัสชื่อว่าตัว MT 200 นะ จะมีจานหน้าขนาดอยู่ที่ 160 ใช้น็อต 6 โบลต์นะครับผมทั้งหน้าทั้งหลังเลย ก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วก็ใช้งานได้เริ่มต้นเลยดีเลยทีเดียวนะครับผมอะไรเยอะแยะสำหรับตัว Shimano MT 200 ตัวนี้ ต่อมาคือด้านโช้คครับ ด้านโช้คตัวนี้ก็จะมีอยู่ 2 ตัวด้านหน้านะครับผมก็จะดูเป็นโฉมใหม่รุ่นใหม่แล้ว เพราะว่ามันค่อนข้างอ้วนนะครับผมตัวนี้เทียบกับตัวใหม่ก็คือตัว 34 นะครับผมมันจะอ้วนกว่าปกติเล็กน้อย แล้วก็เป็นโช้คลมมีรีโมทอยู่ตรงนี้นะครับผมสามารถล็อกเอาท์ตรงนี้ได้เลยจากค่าย Twitter ส่วนด้านตัวข้างหลังมันเนี่ยครับผมน่าสนใจ ผมเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับผมมันชื่อยี่ห้อว่า DNM นะครับผมเป็นโช้คที่เป็นลมที่อยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยผมไม่เคยเห็นเลยที่มันมีช่องลมถึง 2 ช่องนะครับผมตรงนี้มี 1 ช่อง ตรงนี้มี 1 ช่องนะครับผมเดี๋ยวอนาคตถ้าผมได้รื้อเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับผมว่าช่องลมแต่ละช่องเนี่ยมันใช้งานกันยังไงนะครับผมแต่เท่าที่รู้ก็คือตัวหนึ่งดันตัวหนึ่งผลัก นะครับผมช่องลมตัวนี้ก็น่าสนใจแต่ว่าที่แน่นอนก็คือมันคือโช้คลมปรับ rebound ได้ด้วย โอ้นี่ครับผมตรงนี้คือการปรับ rebound นะครับผมคืออยากจะให้คืนช้าหรือคืนเร็วก็สามารถปรับที่ rebound ของตัวแกนโช้คกลางตรงนี้ได้ด้วยนะครับผม ต่อมาคือด้านเฟรมครับด้านเฟรมตัวนี้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งหมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัว ชุดหน้าแล้วก็ชุดท้ายแบบนี้นะครับผมเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งหมดผมขอสันนิษฐานนะครับผมว่าเป็น T800 สำหรับสายลุยแบบนี้นะครับผมสายกระโดดอะไรต่างๆเนี่ย T800 ถือว่าเพียงพอนะครับผมเพราะว่ามันเป็นซีรีส์คาร์บอนที่ทนทานมากๆเลยนะครับ T800 แล้วก็อนาคตนะครับผมคุณสามารถทำอะไรได้อีกเยอะเลยนะกับเฟรมตัวนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นถ้วยคอที่เป็น taper แบบนี้นะครับแล้วก็ อนาคตนะครับผมเห็นไหมเห็นรูตรงนี้ไหมครับผมรูตรงนี้คือตัวใส่ dropper seat post นะครับผมถ้าคันนี้นะเป็นผมผมจะแต่งนะไปหามานะครับผมก็แค่ dropper seat post อย่างเดียวแค่นี้ก็จบแล้วนะครับผมตัว dropper seat post ก็หากันได้ทั่วไปนะจะมีขนาดอยู่ที่ 31.6 นะครับผมก็ถือว่ามาตรฐานของ dropper seat post ที่คุณจะหาได้ มันมีไว้ทำไม มันมีไว้ให้คุณลุยได้ดีขึ้นนะครับผมไม่ว่าการจะเป็นการปั่นบนท้องถนนคุณก็เอามันสูงๆใช่ไหมครับถ้าคุณจะลุยมันก็จะเกะกะขาใช่ไหมคุณแค่กดแล้วมันก็จะยุบนะครับผมเขาเรียกว่า dropper seat post นะครับผมก็สามารถหาซื้อแต่งกันได้ มีสายใส่ตรงนี้รับรองให้คุณเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็สายต่างๆ ที่คุณอยากจะใส่อะไม่ว่าจะเป็นตัว สับจานหน้าคุณก็สามารถไปซื้อเสริมสับจานหน้าตรงนี้ได้นะครับผมแล้วก็มีช่องออกมาตรงนี้อีก 2 อันนะครับผมให้คุณใส่แบบ side swing ก็ได้นะครับผมใส่เบรกจากในเฟรมก็ได้ มันทำอะไรได้อีกเยอะนะครับผมตรงนี้ก็มีรูให้นะครับซ่อนสายสวยงามนะครับที่สำคัญคือตัวเฟรมของมันเนี่ยค่อนข้างใหญ่แล้วก็บึกบึนมากเลยสำหรับสายลุยจริง ๆ เลยนะครับผมตัว Twitter Overlord ตัวนี้ นอกจากความสวยงามบึกบึนแล้วนะครับผมก็คือมันรองรับเทคโนโลยีใหม่ก็คือเทคโนโลยี Boost นะครับผมหรือว่าใช้แกนกว้างล้อหลังอยู่ที่ 148 เพราะฉะนั้นในอนาคตนะครับผมถ้าคุณอยากได้ Micro Spine นะครับผมหรือว่า XD Hub อะไรต่างๆ ล้อมันมีขาเยอะมากนะครับผมมันเป็นเทคโนโลยีรุ่นใหม่คุณก็สามารถซื้อล้อที่เป็น Boost อะไรก็ได้ใส่เข้าไปเลยนะครับผมของแต่งมากมายสมกับทันสมัย ในยุคปัจจุบันตัวนี้นะครับผมตัวเฟรมตัวนี้ ต่อมาขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมแน่นอนครับพวกXC Riding อย่างเงี้ยเขาชอบใช้ stem ให้มันสั้นๆอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าการดึงหน้าที่ง่ายขึ้นนะ ตัวคอแฮนด์ตัวนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมของ Twitter นะครับผมจะมีความยาวอยู่ที่ 50 มิล ส่วนแฮนด์นะครับผมก็จะเป็นแฮนด์ตรงนะครับผมเป็น flat bar มีความยาวอยู่ที่ 720 นะครับผม ตัวหลักอานพูดไปแล้วนะครับผมก็จะเป็นอลูมิเนียมทั่วไปก็สามารถหาซื้อเปลี่ยนได้หรือแต่งได้ตามสไตล์ของคุณนะครับผมแล้วก็เบาะรุ่นใหม่จาก Twitter ตัวนี้อยากจะ present มากเลยเพราะว่ามันออกแบบมาสวยนะครับผมหนึ่งคือหน้ามันกว้างขึ้นสำหรับตัว sitting bone นะครับผมที่พอเหมาะสำหรับผู้ชายนะแล้วก็ตรงกลางนะครับผมที่มีร่องนะครับทำให้ปั่นแล้วก็เหน็บ พวกเหน็บการเจ็บหว่างขาต่างๆ มันก็ดีขึ้นนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือตรงท้ายมันตรงเนี้ยมันมีไว้ให้ล้มได้ด้วยนะครับผมส่วนมากถ้าล้มแบบเบาะจะขาดใช่ไหมตัวเนี้ยจะมีพลาสติกมากันไว้ก่อนที่เบาะจะขาดนะครับผมถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับผมแล้วก็ผมฟันธงได้เลยนะว่ามันเป็น full suspension bike เป็น XC Ride Carbon Fiber ที่ราคาถูกที่สุดในประเทศไทยที่คุณจะหาได้นะครับผมราคาเพียง 39,900 บาทเท่านั้นนะครับผมได้สเปคนี้ไปถือว่าคุ้มมากๆเลยในการเริ่มต้นที่คุณจะไปลุยขี่แบบ XC นะครับผมโอเค ตอนนี้มันมีโปรโมชั่นมานะครับผมเขาก็ไม่ได้แจ้งในเพจหรอกแต่ว่าผมเปิดกล่องมาแล้วผมก็เลยเห็นนะครับผมก็คือตัวขากระติกน้ำจาก Twitter เป็นอลูมิเนียมตัวนี้ก็แถมให้นะครับผมบันไดที่เป็นอลูมิเนียมสวยๆแบบนี้ก็แถมให้นะครับผมถือว่าคุ้มค่ามากๆเลย 39,900 บาทขนาดนี้นะครับผมมีหลายสีให้คุณเลือกดังนี้ โอเคครับคำถามสุดท้ายก็คือน้ำหนักจริงมันเท่าไหร่นะครับผมวันนี้มาต่างสถานที่เดี๋ยวผมไปชั่งน้ำหนักจริงให้ดูนะแต่ว่าผมไม่ได้หวังให้มันเบากว่าตัว Hardtail อยู่แล้วนะครับผมยังไง full sus ก็ต้องหนักกว่าแต่ว่ามันสนุกกว่าเดี๋ยวไปดูน้ำหนักกัน
ยังไม่จอดเลย
อ่ะมันจอดยากนะครับผมเพราะว่ามือผมสั่นด้วยนะตอนนี้เท่าไหร่13เท่าไหร่
กิโล13กว่า
อ่ะ13 โลกว่านะครับผมถ้า13 โลกว่านะขอหักบันไดกับตัว ขากระติกหน่อย13 โลกว่านี่ถือว่าอยู่ในมาตรฐานที่เขาผลิตกันนะครับผมสำหรับตัว Full Suspension ที่ไม่เกิน14 โลแบบนี้ ถือว่าเบานะครับผมเคยเจอ หนักกว่านี้แพงกว่านี้อีกหลายค่ายเลยนะครับผมโอเคครับลากันไปก่อนครับขอฝากตัว Twitter Overlord ตัวนี้หน่อยของมีน้อยมากในเมืองไทยมีน้อยมากๆนะครับผมถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีแค่ 30-40 คันทั่วประเทศแค่นี้นะครับผมยังไงก็รีบจับจองกันครับผมหมดแล้วหมดเลยรอกันอีกหลายปีโอเคครับลากันไปก่อนถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยส่วนใครไม่ได้กด subscribe กด subscribe เลยครับจะได้ไม่พลาดของดีในราคาประหยัดที่ร้านปาล์มไบไซเคิลคัดสรรมาให้คุณเสมอแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ